ยินดีต้อนรับกลับสู่ฟีเจอร์ Car Update วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่ใหญ่โต ทรงพลังและค่อนข้างลึกลับนั่นก็คือรถบรรทุก สิบสอง ล้อ Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สำหรับประเทศไทย เครื่องจักรสำหรับงานหนักนี้กำลังสร้างกระแสในวงการรถยนต์เพื่อการพาณิชย์อย่างเงียบๆ และในขณะที่รายละเอียดอย่างเป็นทางการยังคงถูกเก็บเป็นความลับแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่รถบรรทุกคันนี้คาดว่าจะนำมาสู่ท้องถนนของประเทศไทยและที่อื่นๆ Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อการทำงานหนัก สร้างขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกที่มาก เส้นทางยาวไกล และภูมิประเทศที่ท้าทายจากภายนอกมันมีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและบึกบึนที่บอกคุณได้ทันทีว่ารถบรรทุกคันนี้จริงจังกับงานหนักฐานล้อที่กว้างแชสซีที่เสริมความแข็งแรงและรูปทรงสูงบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและเสถียรภาพ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานก่อสร้าง โลจิสติกเหมืองแร่และการขนส่งหนักการมุ่งเน้นของ Tata ในเรื่องความทนทานสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในทุกมุม ทำให้เหมาะสำหรับสภาพถนนและสภาพอากาศที่หลากหลายของประเทศไทย ภายใต้ฝากระโปรงหน้าคาดว่า Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด จะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังที่ปรับแต่งมาเพื่อแรงบิดสูงมากกว่าความเร็วเพียงอย่างเดียว การตั้งค่านี้ช่วยให้รถบรรทุกสามารถลากของหนักได้อย่างราบรื่นในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเจ้าของฟอร์ลีเครื่องยนต์น่าจะจับคู่กับเกียร์ธรรมดาที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นซึ่งให้การควบคุมที่ดีขึ้นบนทางหลวง ทางลาดชันและเขตอุตสาหกรรมที่แออัด Tata ยังเป็นที่รู้จักในด้านการปรับปรุงมาตรฐานการปล่อยมลพิษ ดังนั้นคาดว่ารุ่นนี้จะสอดคล้องกับกฎระเบียบสมัยใหม่โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสาร Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเทียบกับรถบรรทุกหนักรุ่นเก่าการตกแต่งภายในที่เน้นผู้ขับขี่คาดว่าจะรวมถึงเบาะนั่งที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น ฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และการจัดวางแผงหน้าปัดที่ชาญฉลาดขึ้น การขับขี่เป็นเวลานานต้องการความสะดวกสบาย และ Tata ดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี คุณสมบัติเช่นพวงมาลัย power ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นและพื้นที่จัดเก็บที่ใช้งานได้จริงทำให้การใช้งานประจำวันไม่เหนื่อยล้าสำหรับผู้ขับขี่ ความปลอดภัยเป็นอีกด้านหนึ่งที่คาดว่า Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะโดดเด่นระบบเบรกที่แข็งแกร่งระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุง และการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้นช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นแม้บรรทุกเต็มที่ คุณสมบัติขั้นสูงเช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกและโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงน่าจะถูกรวมไว้เพื่อตอบสนองความคาดหวังด้านความปลอดภัยที่ทันสมัยในภาคการขนส่งของประเทศไทย โดยรวมแล้วรถบรรทุก สิบสอง ล้อ Tata สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สำหรับประเทศไทยดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพละกำลัง ความน่าเชื่อถือและการใช้งานจริง มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความประทับใจด้วยความหรูหรา แต่เพื่อครองความเป็นเลิศในสภาพแวดล้อมการทำงานจริง หากคุณอยู่ในอุตสา